ทางแบบว่า
เรื่องอะไร
เรื่องพี่นาตาลีอะค่ะเหมือนกับว่าพอพี่เชิญเขามาร่วมคอนเสิร์ตมาร่วมงานอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าข่าวมันออกไปทางแบบ
ข่าวเรื่องอะไร เรื่องอะไร
ชู้สาวอะไรเงี้ยค่ะพี่ชี้แจงเรื่อง
เอาคนนักข่าวก็ไปเขียนพี่ก็ไม่เกี่ยวเกิดอะไรกับเขาล่ะพี่ เขาคิดอะไรกับพี่เปล่าเราต้องไปถามเขาเลย
เหมือนกับว่าพี่เสกเป็นคนที่แบบพูดทีเล่นทีจริงหรือเปล่าเวลาให้สัมภาษณ์
กับใคร กับนาตาลีเหรอไม่โอ้ย ไม่เคยเลยพี่ไม่เคยไปจีบเขาด้วยคือพี่ถ้าพี่จะรักใครสักคนนะพี่ไม่สนหรอกว่าเขาจะเป็นนางงามจักรวาล เพราะพี่ บอกตรงๆพี่ยังไม่ปิ๊งเขาสักนิดเดียวเลยนะให้ตายหา พี่จะรักใครสักคนพี่รักใครแบบคนขายพวงมาลัยพี่ก็รักได้ถ้าพี่รักเขาอะไรเงี้ยนะถ้าพี่รักเขาพี่ไม่ได้รักเขาเพราะเขาเป็นนางงามจักรวาลเพราะว่า พี่ไม่ได้สนใจเลยแม้แต่นิดเดียว
ก็คือยืนยันว่าต่อไปนี้ก็จะเป็นครองหนุ่มโสด
ห้องโสดไปก่อน น้องโสดอยู่ปะ <laughs> แลกไลน์กันนะ <laughs> โอเคแค่นี้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนนะสวัสดีจ้าขอบคุณที่มานะขอบคุณ